อ่าก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับ อ่าพบกันอีกแล้วใน อ่าการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับ อ่าเนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโคโรนาเนาะอ่าโรงเรียนเราก็หยุดหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่าสำหรับวันนี้ในรายชั่วโมงนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะครับอ่าพบกับ krujo ในรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเอง สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวครู ก่อนเปิดบทเรียนนะครับครูก็มีบทเพลงให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับ เราไปดูกันได้เลย นะครับ
อัดอั้นตันใจ ที่เห็นคนไทยถูกยามหมิ่น พม่ามายึดแผ่นดิน โดยมีบิดาให้ทายเพื่อชนชาติปัตตภี เพื่อศักดิ์ศรีลูกผู้ชายวันนี้สู้ทนขนขวายพิชัยสงครามให้ชำนาญให้ชำนาญ ลูกกษัตริย์ขัตติยา ถูกพม่าคัดไปจำนำแม่หัวอกต้องชอกช้ำแต่จิตใจมันคงห้าวหาญเพื่อคอยลบคำว่าเมืองขึ้น กลับคืนเมืองไทยตลอดกาลไม่วาดหวังปาฏิหาริย์แต่ต้องพลิกผันด้วยมือองค์ดำกระทำยุทธหัตถี องค์พระนเรศใครว่าวิเศษจากฟากฟ้า ด้วยความมุ่งมั่นวิริยะ อุตสาหะ สู้ชาติไทย ผู้ยิ่งใหญ่เหนือสิบทิศ ผู้พิชิตศัตรูพ่ายขอวีรกรรมที่ชนชาวไทยเทิดทูนไว้ในดวงใจ เทิดทูนพระองค์ดำเทิดทูนพระองค์ดำ เทิดทูนพระองค์ดำ เจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ในลมไม้ทำไมเชิญเสด็จมาทำยุทธหัตถีกันเถิดให้เป็นเกียรติยศสืบกาลประวัติศาสตร์แห่งกษัตริย์ชนช้างเหมือนอย่างเราจะไม่มีแล้วเจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ในลมไม้ทำไมเชิญเสด็จมาทำยุทธหัตถีกันเถิดให้เป็นเกียรติยศสืบกาลประวัติศาสตร์แห่งกษัตริย์ชนช้างเหมือนอย่างเรา จะไม่มีแล้ว เทิดทูนพระองค์ดำเทิดทูนพระองค์ดำเทิดทูนพระองค์ดำ เจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ในร่มไม้ทำไมเชิญเสด็จมาทำยุทธหัตถีกันเถิดให้เป็นเกียรติยศสืบกาลประวัติศาสตร์แห่งกษัตริย์ชนช้างเหมือนอย่างเราจะไม่มีแล้วเจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ในร่มไม้ทำไมเชิญเสด็จมาทำยุทธหัตถีกันเถิดให้เป็นเกียรติยศสืบกาลประวัติศาสตร์แห่งกษัตริย์ชนช้างเหมือนอย่างเรา จะไม่มีแล้ว เทิดทูนพระองค์ดำ เทิดทูนพระองค์ดำ เทิดทูนพระองค์ดำ
อ่านะครับ เมื่อกี้ นักเรียนได้ ชมวิดีทัศน์นะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ต่อไปนะครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้นะครับ คืออธิบายความสำคัญพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่มี ส่วนปกป้องประเทศชาติได้นะครับ สอง มีทักษะการแก้ปัญหาสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ สาม นำแนวทางในการปฏิบัติพระราชกรณีกรณียกิจ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้นั่นเองนะครับ นักเรียนสามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ได้นะครับ เออเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ในชั่วโมงนี้ คำถามก็นักเรียนรู้จักหรือไม่นะครับ จากบทเพลงเมื่อกี้นักเรียนคงจะรู้จักแล้วนะครับ ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีพระราชประวัติ เป็นมาอย่างไรนะครับ ครูจะพานักเรียนไป ดูนะครับ พระราชประวัติ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ มีพระนามเดิมว่าพระองค์ดำนะครับ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชานะครับ และพระวิสุทธิกษัตริย์ พระองค์เสด็จพระบรมราชราชสมภพก็คือเกิดนะครับ พระราชสมภพก็คือ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด นั่นเองนะครับ พระราชประวัติตอนพระองค์ทรงเยาว์นะครับ ทรงทรงเยาว์วัยเนี่ยก็คือพระองค์ ประทับอยู่พระราชวังจันทร์นะครับ เมืองพิษณุโลกนะครับ จนกระทั่งปุเรงนองเข้ามาตีเมืองพิษณุโลก นะครับ สมเด็จพระมหาธรรมราชาเจ้าเมืองพิษณุโลก ยอมอ่อนน้อมต่อกรุงหงสาวดีนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็พระเจ้าปุเรงนองก็ขอพระนเรศวรไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสานั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ไปเป็นองค์ประกันหงสา ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็ดำรงยศเป็นพระมหาอุปราช นะครับ สมเด็จ พระนเรศวรนี้กับกรุงศรีอยุธยาโดยบุเรงนองยินยอมนะครับ กลับมาหาสมเด็จพระมหาธรรมราชาได้ทรงพระราชทานนามให้ว่าพระนเรศวรนั่นเอง นะครับ หลังจากนั้น ก็สถาปนาเป็นพระมหาอุปราชไปปกครองเมืองพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ พอช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ได้ประกาศอิสรภาพ จากกรุงหงสานะครับครูก็มีวิดีทัศน์ที่เป็นการ์ตูนให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูกันได้เลยนะครับ ประกาศอิสรภาพสู่ยุทธหัตถีตอนหนึ่งนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ รับชมกันได้เลย
<laughs> สงสารพระสุริโยไทยจังเลย
อืม ตะวันเนี่ยจิตใจดีจริงๆนะแต่ไม่ต้องเสียใจไปหรอกลูก เพราะท่านทรงเสียสละชีพเพื่อชาติบ้านเมืองนับเป็นวีรกรรมที่กล้าหาญมากเลย
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อเหรอครับคุณปู่อยุธยารบชนะทุกครั้งเลยไหมครับ
อืมยี่สิบกว่าปีหลังจากสมัยสมเด็จพระสุริโยไทยอยุธยาได้ทำศึกกับหงสาวดีและสูญเสียเอกราชในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้อยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดีถึงสิบห้าปีเลยนะนะ
แล้วได้คืนเป็นยังไงเหรอครับ
หลานๆเคยได้ยินชื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไหม
เคยค่ะเคยค่ะที่เป็นหนังใช่ไหมคะ คุณครูเคยเปิดให้ดูที่โรงเรียน
จริงดิได้ดูหนังที่โรงเรียนด้วยเหรอ
อ้าวนั่นใครมาล่ะเดี๋ยวปู่ไปดูก่อนนะ แล้วจะกลับมาเล่าเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้ฟัง เออไปละอืม
หนังสนุกมากเสียดายที่เมฆไม่ได้ดู
นี่ไปดูของจริงเลยดีกว่า
ฮะ ไม่ได้นะเมฆมันอันตรายถ้าไปโผล่กลางสนามรบจะทำไงฮะ
โธ่แค่นี้ก็ป๊อตเหรองั้นก็ไม่ต้องไปฉันไปคนเดียวได้
โอ้ยฟังกันบ้างสิ
โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอาเฮ้ยไอ้หนูเอ็งมาจากไหนเนี่ย นั่งลงเร็ว
ฮะ แย่แล้วเมฆ เราอยู่ในกองทัพรีบนั่งลงเร็วเมฆ
เมืองแคลงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชา
ข้าแต่เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายจงเป็นพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้ตั้งอยู่ในครองสุจริต มิตรภาพขัตติยราชประเพณีประพฤติทางทุจริตคิดจะทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอยุธยากับเมืองหงสาวดีขาดจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากาลปวสาน
แล้วท่านทรงทำอะไรน่ะเทน้ำทำไมหรอ
เขาเรียกว่าหลังทักซิโนทกเป็นเครื่องหมายการประกาศอิสรภาพน่ะ
พระนเรศวรพระนเรศวร
นี่คือชนะสงครามแล้วเหรอ
จะบ้าเหรอนี่เพิ่งเริ่มสงครามใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งหากล่ะ เมฆเมฆนั่นประตูมิติจะเปิดแล้วได้เวลากลับกันแล้ว
ว้ายังไม่อยากจะกลับเลยอ่ะอยู่ต่อไม่ได้เหรอนี่เพิ่งเริ่มเองนะ
ไม่ได้กลับกันเถอะฉันไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยเรารีบไปกันเถอะ อะ เดี๋ยวนะ ทำไมประตูมันสีแปลกๆล่ะ
นี่มัวแต่กลัวเดี๋ยวก็ติดอยู่ที่นี่ไม่ได้กลับหรอก
อ้า
โอ๊ย ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบหล่นลงมาตลอดเลย
เมฆ นี่มันไม่ใช่บ้านปู่สอนนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่ฉันอยากกลับโลกอนาคตแล้วฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วฉันกลัว ฉันเดาว่า น่าจะเป็นทัพหน้าของพระนเรศวรปะทะกับทัพหงสาวดีแน่ๆเลย
พระเจ้าพี่ เราจะยืนช้างในร่มไม้อยู่ใยเล่า
โอ้โห สงครามอะไรเนี่ยทำไมกองทัพใหญ่ทั้งสองฝั่งเลย
ฉันเดาว่า น่าจะเป็นทัพหน้าของพระนเรศวรปะทะกับทัพหงสาวดีแน่ๆเลย
พระนเรศวรหมายถึงพระนเรศวรที่เราเพิ่งเจอมาน่ะหรอ
ใช่ใช่นั่นไงนั่นไงที่ทรงช้างอยู่ตรงนั้น
ไหนไหนตรงไหน
หนองสาหร่าย สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า รัชกาลสมเด็จพระนเรศวร
ท่านฝ่ากองทัพข้าศึกมาหยุดอยู่ต่อหน้าช้างของพระมหาอุปราชามีข้าศึกล้อมเต็มไปหมด
พระเจ้าพี่ เราจะยืนช้างในร่มไม้อยู่ใยเล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศคงไว้ในแผ่นดินเถิด ภายภาคหน้าต่อไปจะไม่มีพระเจ้าแผ่นดินใดจะกระทำคชยุทธอีกแล้วเช่นเรา
อืม ไป
ช้างของสมเด็จพระนเรศวรเล็กกว่าตั้งเยอะจะสู้ไหวหรอ
นั่นคือเจ้าพระยาชัยยานุภาพเลยนะถึงตัวจะเล็กกว่าแต่ก็สู้ไม่ถอยเลยนะคอยดูสิ
เย้
เย้เย้เย้ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
อืม เมฆพ่อแม่ของหลานส่งขนมนมเนยมาให้เยอะแยะเลยโอ้มีอะไรกันเหรอเด็ก
ปู่ครับพระนเรศวรทรงเท่น่าดูเลยนะครับรบชนะพระมหาอุปราชาทั้งที่ช้างก็ทรงตัวเล็กกว่าแถมยังหลงเข้าไปกลางกองทัพของศัตรูด้วยสุดยอดมากเลยนะครับ
ๆหืม อืม
เอ่อหนูเพิ่งเล่าให้แม่ฟังนะคะ
โอ้จริงๆแล้วตอนนั้นกองทัพของพระนเรศวรมีจำนวนน้อยกว่าผู้พม่ามาก แล้วไพร่พลเองก็อ่อนแรงเต็มที่แล้วถ้าขืนยืดเยื้อต่อไปคงต้องแพ้แน่ๆดังนั้นพระนเรศวรจึงท้ารบกับพระมหาอุปราชาเพื่อรักษาชีวิตของคนไทยในสนามรบยังไงล่ะ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เองยังมีอีกหลายตอนใช่ไหมครับผมรู้มาแค่ตอนหลังทักเอ่อทักอะไรนะตะวันที่ทรงประกาศเอกราชน่ะ
อืม
อ๋อ ก็หลังทักซิโนทกไง
ใช่ใช่กับตอนทำยุทธหัตถี ตอนอื่นๆยังไม่ได้ดู เอ้ยเอ่อตะวันยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยครับปู่
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูหนังด้วยกันไหมเด็กๆเริ่มตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้วก็ถูกส่งตัวไปเป็นองค์ประกันที่หงสาแล้วก็นี่ไงเด็กๆปูมีวิดีโอครบเลยนะดูสิ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับปู่ ดีเลยครับ ดูด้วยกันนะตะวัน
อืม ได้สิ ถ้าดูหนังแบบเนี้ยฉันไม่กลัว
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่เก่งกาจและกล้าหาญ การตัดสินใจของพระองค์ทำให้อยุธยาเป็นเอกราชอีกครั้ง ปู่สอนบอกว่า เพราะพระองค์อยุธยาเลยแข็งแกร่งแบบนี้อีกนับร้อยปี อยากรู้แล้วสิ ว่าพรุ่งนี้ปากกาขนนกจะพาไปที่ไหนอีกนะแต่ไม่ต้องพาไปสมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วนะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะตื่นแต่เช้ามาดู
ก็ขอขอบคุณสื่อวิดีทัศน์นะครับจากมูลนิธิการศึกษาผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เป็นยังไงบ้างดูวิดีทัศน์เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไปแล้วนะครับ หลังจากที่พระองค์ทำยุทธหัตถีนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะครับนักเรียนพระราชกรณียกิจที่สำคัญต่อไปนะครับก็คือ ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับเสด็จออกร่วมรบกับทหารโดยขับไล่กองทัพเขมรได้สำเร็จนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ได้รับสถาปนาให้ปกครองเมืองพิษณุโลกนะครับเมื่อพระชนมายุ สิบหก พรรษานั่นเองนะครับ ต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับเสด็จไปรบที่เวียงจันทร์นะครับทรงประชวรเป็นไข้ทรพิษจึงเสด็จกลับ ต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงทำสงครามขับไล่พญาจีนจันตุนะครับออกไปจากเมืองกรุงศรีอยุธยานะครับ ต่อมาในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงนะครับแล้วก็กวาดต้อนคนไทยกลับพระนคร ต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับพม่ายกทัพมาตีไทยถึงสี่ครั้งนั่นเองนะครับแต่ถูกไทยตีแตกพ่ายกลับไป ต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ทรงเสด็จครองราชย์ณกรุงศรีอยุธยานะครับ เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา ต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ทรงทำสงครามยุทธหัตถีจนมังกยอชวาสิ้นพระชนบนคอช้างนั่นเองนะครับ ต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ทรงยกกองทัพไปตีเขมรและจับพญาละแวกทำพิธีปฐมกรรมนะครับ พญาละแวกก็อยู่ที่ ปัจจุบันก็คือประเทศเขมรนั่นเองนะครับ ต่อมาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด หรือพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ทรงกรีธาทัพไปตีกรุงหงสาวดีครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ สุดท้ายพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ทรงกรีธาทัพไปตีกรุงอังวะนะครับโดยยกทัพหลวง หนึ่งแสนนายนะครับออกจากอยุธยาไปทางเมืองเชียงใหม่ แรมทัพอยู่ที่เชียงใหม่หนึ่งเดือนนะครับ จะเห็นได้ว่า กรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับอาณาจักรจะกว้างใหญ่มากนะครับนักเรียน อาณาจักรขยายใหญ่มากนะครับ มาดูสรุปบทเรียนกันเลยนะครับสำหรับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ในเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ มาสู่สรุปบทเรียนนะครับ <coughs> สมเด็จพระนเรศวรทรงพระเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งของกรุงศรีอยุธยานะครับ <coughs> มีพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่และเป็นประโยชน์ต่อราชอาณาจักรสยามนะครับสืบ สายมาจนถึงปัจจุบันนะครับเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพระองค์ กอบกู้เอกราชนะครับ <coughs> ของกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกนะครับแล้วก็ ทรงแผ่อำนาจ นะครับอาณาจักรไทยให้กว้างใหญ่ไพศาลนั่นเองนะครับ สำหรับในรายวิชาประวัติศาสตร์ <coughs> เรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็ ขอจบ กิจกรรมการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะครับในคาบต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เรียนวิชา ในเรื่องของอะไรนะครับ ก็คือคาบต่อไปเราจะเรียนในบทเรียน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับแล้วเราพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ